ห้าอันดับเกมออกใหม่น่าเล่นประจำสัปดาห์ จะมีเกมอะไรบ้างไปรับชมกันเลยครับ Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกครั้งในรายการ BIGCOKE NO หนึ่งกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาจัดอันดับ ห้า อันดับเกมน่าเล่นประจำสัปดาห์ มีเกมอะไรบ้าง มารับชมกันเลยครับ อันดับที่ ห้า American Marksman เกม American Marksman เนี่ยมันจะเป็นเกมแนวล่าสัตว์นะท่านผู้ชม เกมบนมือถือนะครับ ซึ่งมันจะเป็นเกมแนวล่าสัตว์สไตล์คล้ายๆกับ The Wild นะท่านผู้ชมนะเออ The Hunting Wild นะครับบน พี ซี นั่นเองนะครับ รูปแบบการเล่นก็ง่ายๆเลยนะครับ เขาจะมีในส่วนของปืนเนี่ยจะมีอยู่มา สอง อย่างนะครับท่านผู้ชมนะก็คือปืนหลักกับปืนรองนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของปืนที่เราใส่ scope ได้กับใส่ scope ไม่ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะ ก็จะเป็นการล่าสัตว์สไตล์อเมริกันนะท่านผู้ชม อย่างที่บอกต่อมานะครับ มันก็จะมีหลายโหมดให้ได้เลือกเล่นนะครับ โหมดแบบว่าล่าแบบ free hunt นะ คือแบบว่าฟรีสไตล์เลยนะครับ แล้วก็ล่าแบบขึ้นเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็ล่าอยู่ในวงพื้นที่นะครับ สามารถขี่รถไปที่แคมป์ตรง ต่างๆก็ได้นะครับนำยานพาหนะขึ้นมาขี่ก็ได้นะฮะ เออ แล้วเกมนี้ก็เป็นเกมที่แบบว่ามีคุณภาพกราฟิกระดับกลางๆนะครับ มือถือสเปคต่ำก็เล่นได้นะครับ รูปแบบการควบคุมเนี่ยไม่ยากนะครับ เราจะมีในส่วนของกล้องส่องทางไกลมานะท่านผู้ชมนะ อ่า จะมีกล้องส่องทางไกลมาให้ในการค้นหาสัตว์นะครับ แล้วก็ mark ไว้นะครับบนแผนที่ของเรานะครับ เออ เราก็สามารถที่จะกดซูมแล้วก็ยิงได้เลยนะครับ สามารถที่จะกดกั้นหายใจได้นะ ฝั่งซ้ายมือนะครับท่านผู้ชมนะ กดกั้นหายใจได้ เมื่อเรายิงโดนสัตว์เนี่ย สัตว์แต่ละประเภทนะครับ เขาก็จะมีเลือดของเขานะท่านผู้ชมนะ เวลาเรายิงเนี่ยบางทีเรายิงกวางแค่นัดเดียวนะครับท่านผู้ชมนะ ก็อาจจะตายได้เลยถ้ายิงโดนหัว แต่ว่าถ้าเรายิงโดนขาโดนแขนอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะใช้เวลาประมาณ นัดถึงสองนัดนะฮะ กว่าเขาจะตายหรือระยะเวลาประมาณช่วงหนึ่งนะ แล้วเกมนี้ยังมีหมีให้ได้ล่าด้วยนะฮะ มีหมูป่านะครับ มีในส่วนของหมาป่าด้วยนะครับ ตามสไตล์อเมริกันนะ วิธีการเล่นก็ไม่ไม่ยากนะครับท่านผู้ชมนะ มันจะมีแบบว่าเสียงขึ้นมาอย่างเงี้ยไหมเสียงสัตว์ แต่นี่เราก็ต้องเดินระวังระวังนะครับ มันจะมีในส่วนของแถบเสียงอยู่ ด้านซ้ายมือด้วยนะ ถ้าเราเดินเสียงดังเกินไป เราก็อาจจะแบบว่าทำให้สัตว์แตกตื่นกันได้ เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่น่าเล่นนะครับ แล้วก็ออกใหม่นะสำหรับเจ้าตัวเกม American Marksman นะครับ เปิดให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปครับ ไปโหลดกันได้เลยจ้า อันดับที่สี่ Derby King เกม Derby King นะครับ มันจะเป็นเกมแนวขับรถ racing ภาพสวยนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของรูปแบบขับรถ racing ชนกันนะพูดเลยง่ายๆคือ Racing Action นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ จะมีการแบบว่าเราจะขับรถชนกับผู้เล่นอื่นๆนะครับ แอดมินเนี่ยเคยเล่นเจ้าตัวเกมนี้มานะท่านผู้ชมนะแต่ว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะท่านผู้ชมนะสมัยก่อนเนี่ยก็จะเป็นเกมแบบว่าแนวขับรถชนกันสมัย พี เอส สอง นะท่านผู้ชมนะภาพสวยมากๆนะครับสมัยนั้นนะแล้วก็จะแบบว่าขับรถชนกันแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับรูปแบบการเล่นก็ง่ายๆนะครับเพียงแค่เราเลือกรถลงมานะแล้วก็ขับชนผู้เล่นนะครับในแมตช์นึงเนี่ยจะมีผู้เล่นประมาณแปดคันนะเราต้องชนผู้เล่นหรือว่าทำลายฝั่งตรงข้ามให้ผู้เล่นให้หมดเลยนะครับท่านผู้ชมนะทั้งแปดคันนะให้เหลือเป็นคันสุดท้ายพูดง่ายๆก็คือขับรถเอาชีวิตรอดชนไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมแล้วมันจะมีเกจเลือดอยู่ด้านล่างนะครับจะเป็นทางเหมือนแบบว่าทาสีทางม้าลายหรือทางรั้วนั่นเองนะครับสลับกันนะเขาเรียกว่าเป็นสีอ่าสีทางม้าลายละกันเนาะท่านผู้ชมเนาะจะเป็นสีเหลืองกับสีดำนะครับสลับกันอยู่ด้านล่างนะอันนั้นคือแถบเลือดเรานะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็จะมีในส่วนของแถบไนโตรออกไซด์หรือว่าไนตรัสนั่นเองนะครับจะอยู่ฝั่งขวามือนะเวลาเราชนเนี่ยถ้าเราต้องการที่จะแบบว่าเพิ่ม ความแรงในการชนเนี่ยเราต้องติดไนตรัสเสริมด้วยนะท่านผู้ชมนะเออเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่น่าเล่นนะครับบนมือถือนะแล้วก็มีให้เล่นในส่วนของ Android อย่างเดียวก่อนนะครับ iOS ยังไม่มานะต้องพูดเลยว่าเกมนี้นะครับสามารถที่จะเล่นแบบออฟไลน์ได้ด้วยนะฮะไม่ต้องใช้เน็ตก็เล่นได้นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็มีรถให้เลือกให้เล่นมากมายเลยนะครับท่านผู้ชมนะมีโหมดต่างๆให้ได้เล่นด้วยนะครับรูปแบบการเล่นก็เหมือนเกมขับรถชนกันทั่วไปเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่สนุกนะสำหรับมือถือสเปคกลางนะสเปคต่ำนี่สามารถเล่นได้นะครับท่านผู้ชมไปโหลดกันมาได้นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเนาะกับเจ้าตัวเกม Derby King อันดับที่สาม Arena Breakout Arena Breakout นะครับจะเป็นเกมแนวทหารนะท่านผู้ชมนะเอาชีวิตรอดนะครับลงไปเก็บของแล้วก็เอาชีวิตรอดตามภารกิจต่างๆหรือว่าตามพื้นที่ต่างๆนะครับแล้วก็หลบหนีออกมาในเวลาที่กำหนดนะครับรูปแบบการเล่นนะครับจะเป็นเหมือนแบบว่าแนว Survival เลยนะครับท่านผู้ชมนะบวกกับ เอฟ พี เอส Action นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ใครหลายคนที่นึกภาพไม่ออกนะครับมันจะเหมือนเจ้าตัวเกม Escape from Tarkov นะครับท่านผู้ชมนะหรือว่าจะตัวเกม Lost Life นั่นเองนะครับรูปแบบการเล่นเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบมุมมองภาพบุคคลที่หนึ่งนะสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับอาวุธก็จะมีอาวุธต่างๆนะครับจะมีอาวุธหลักนะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือจะเป็นปืนกลหนักนะหรือว่าปืนกลเบาก็ได้นะครับหนึ่งกระบอกนะครับแล้วก็จะเป็นปืนรองนะครับอย่างเช่นปืนกระบอกที่สองนะฮะ แล้วก็จะมีมีดนะครับแล้วก็ปืนพกนะเกมนี้นะครับจะมีระบบที่สมจริงด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะในการเล่นนะครับมันจะมีอ่าเสียงนะครับในการเดินนะถ้าเรายิ่งเดินดังหรือวิ่งเนี่ยมันทำให้ศัตรูในแมปเนี่ย จะเห็นเราง่ายยิ่งยิ่งขึ้นนะท่านผู้ชมนะมันมีทั้งบอทนะครับแล้วก็คนเลยนะท่านผู้ชมนะเพราะว่ามันจะเป็นแบบว่าเกมที่เล่นแบบออนไลน์ได้ด้วยนะแล้วก็สามารถที่จะค้นหาของนะยิงศัตรูแล้วก็เก็บของของศัตรูมาได้นะครับท่านผู้ชมนะเป็นแนวว่าเก็บของเหมือนกับเจ้าตัว Lost Life เลยนะครับเมื่อเก็บของมาแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำของเนี่ยออกไปข้างนอกนะครับเราไปขายไปอะไรได้นะครับ ต้องบอกเลยครับเกมนี้นะครับมีจะมีระบบอีกหนึ่งระบบที่น่าสนใจก็คือระบบอ่าการเจ็บนะครับท่านผู้ชมนะเออระบบการความเสียหายการเจ็บตัวอะไรพวกนี้นะครับมันจะมีระบบที่สมจริงนะคือยาแต่ละประเภทนะครับในเกมนี้มันใช้สำหรับการเจ็บป่วยหรือว่าการบาดเจ็บในสถานการณ์ต่างๆอย่างเช่นนะครับโดนยิงแขนเนี่ยต้องใช้ผ้าพันผ้าพันแขนนะท่านผู้ชมนะผ้าพันแผลนะครับโดนยิงขาใช้ผ้าพันขาแล้วก็ใช้ยาแก้ปวดอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็ถ้าโดนยิงหัวเนี่ยก็จะต้องใช้ยาแก้ปวดร่วมด้วยนะครับท่านผู้ชมนะต้องบอกก่อนเลยว่านะครับคือการเจ็บปวดในเกมนี้ค่อนข้างที่จะสมจริงนะแล้วยาก็จะค่อนข้างที่จะเฉพาะทางด้วยนะครับถ้าเรา craft ยา craft อะไรลงมาเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยนะว่าเราอาจจะมีอาการบาดเจ็บต่างๆได้ต้องเผื่อยามาด้วยนะครับท่านผู้ชมนะแล้วเกมนี้นะครับสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะมันเป็นเกมออนไลน์นะครับสามารถเชิญเพื่อนเข้าร่วม map แล้วก็เข้าไปหาของหรือว่าทำภารกิจร่วมกันได้นะครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมที่ใช้กราฟิกค่อนข้างที่จะสูงเลยนะท่านผู้ชมนะแนะนำนะครับมือถือสเปคสูงๆนะครับท่านผู้ชมอย่างเช่นตัว Snapdragon Gen แปด ขึ้นไปนะท่านผู้ชมนะหรือว่า Snapdragon แปดแปดแปด ก็ได้หรือ Snapdragon แปดหกศูนย์ แปดหกห้า แปดเจ็ดศูนย์ ก็ได้นะครับพวกนี้นะก็จะเล่นไหวอยู่นะครับประมาณหนึ่งนะแต่ถ้าต่ำกว่านั้นก็ไม่แนะนำนะครับท่านผู้ชมนะเออฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้อีกหนึ่งเกมนะครับก็คือ Arena Breakout เกมทหารเอาชีวิตรอดหรือทหาร Survival เล่นออนไลน์ได้ภาพสวยลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปมีให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android ครับ อันดับที่สอง Project BloodStrike เจ้าตัวเกม Project BloodStrike นะครับหลายคนอาจจะเคยคุ้นชินเกี่ยวกับเจ้าตัวเกมแนว เอ ฟ พี เอส Battle Royale มานะท่านผู้ชมนะซึ่งตัวเกมนี้ก็ไม่มีอะไรที่แปลกแตกต่างออกไปนะครับแต่นะครับท่านผู้ชมนะต้องพูดว่าแต่เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ใครหลายคนเฝ้ามองหานะเพราะว่ามันจะเป็นรูปแบบการเล่นนะครับคล้ายกับ Call of Duty Warzone Mobile เลยนะท่านผู้ชมนะรูปแบบการยิงนะครับการสับปืนการควบคุมนะครับระบบฟิสิกส์เนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับอันนี้เป็นเกมน้ำดีจากทาง NetEase อีกแล้วเจ้าเดิมนะท่านผู้ชมนะก็ภาพนะครับในเกมค่อนข้างที่จะสวยนะครับประมาณหนึ่งเลยนะแล้วก็กินสเปคต่ำกว่าเจ้าตัวเกม Call of Duty Warzone Mobile นะครับ หลายขุมเลยนะเพราะท่านผู้ชมนะเพราะว่ามือถือสเปคต่ำของผมนี่ที่เป็น Snapdragon แปดหกศูนย์เนี่ยอันนี้เล่นได้นะท่านผู้ชมนะอืมแล้วก็ภาพค่อนข้างที่จะไม่ได้อุบาทเกินไปนะท่านผู้ชมนะแล้วก็จะเป็นแนวแบบว่าเกมยิงแบบนี้เลยนะครับลงไป Battle Royale นะตอนนี้ยังเล่นได้แค่ในส่วนของแนว Battle Royale อย่างเดียวนะท่านผู้ชมนะเออลงไปแล้วก็เก็บปืนต่างๆนะครับปืนเนี่ยรูปแบบการเก็บกล่องเก็บปืนเนี่ยจะคล้ายๆกับเล่น Apex Legends เลยนะพูดตรงๆเลยว่าเกมนี้นะครับรู้สึกว่าจะ mix หลายส่วนมากเลยนะ mix ในส่วนของตัวเกม Call of Duty Warzone Mobile นะครับแล้วก็ mix ในส่วนของ Apex Legends นะเพราะว่ารูปแบบกล่องการโรยสลิงการโรย zipline เนี่ยการใช้ skill เนี่ยจะคล้ายๆกันเลยนะครับท่านผู้ชมนะเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่สนุกเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะแล้วก็มาใหม่นะครับกินสเปคต่ำแล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้เนี่ยเขาเปิดทดสอบรอบใหม่นะครับในประเทศอเมริกานะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์กับอินโดนีเซียนะไปโหลดกันได้นะครับสามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะอืมกินสเปคต่ำมากเลยนะครับ จุดเด่นของเกมนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับละครเอ่อตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไปนะเราสามารถเลือก skill ก่อนลงมาเล่นด้วยก็ได้นะท่านผู้ชมนะเลือก skill ลงมานะครับแล้วก็ในเกมนี้นะครับก็จะมีระบบที่ เป็นอีกระบบที่ดีเลยนะฮะท่านผู้ชมนะก็คือระบบการยิงนะครับจะคล้ายๆกับ Call of Duty Warzone Mobile นะเออเดี๋ยวเราจะมาดูรูปแบบการวิ่งนะนี่วิ่งเขาก็จะมีอ่ารูปแบบการ boost วิ่งด้วยนะครับท่านผู้ชมนะวิ่งธรรมดานะครับพอวิ่งไปนานปุ๊บมันก็จะยกปืนขึ้นเป็นการ boost วิ่งเนี่ยไวขึ้นนะแล้วก็ movement การเล่นค่อนข้างที่จะไวกว่าเกม เอฟ พี เอส ปกตินะแนว Battle Royale บอกเลยว่านะครับการเข้ายิงนี่สนุกแน่นอนนะท่านผู้ชมนะแล้วอีกหนึ่งหนึ่งเกมในนี้ก็คือมันจะมีในส่วนของการที่เรายิงศัตรูไปเสร็จแล้วนะครับมันต้องเก็บในส่วนของ bot เขาเรียกว่า bot bot ไทนะหรือว่า bot strike นั่นเองนะครับเพื่อที่จะนำมาเป็น skill นะ skill เราสามารถใส่ได้ skill หก skill นะท่านผู้ชมนะเข้ามาในตัวเรานะครับมันจะเสริมความแข็งแกร่งให้กับตัวเราด้วยนะท่านผู้ชมนะนี่รูปแบบการยิงก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับท่านผู้ชมนะเลือดพวกนี้นะครับเราต้องฮิวเองนะเห็นจะเห็น bot strike นะครับเราสามารถที่จะเก็บขึ้นมานะครับสแกนจากการยิงศัตรูนะเราก็ได้ skill มานะครับเราก็กดเอา skill เข้ามานะเออนะครับในเกมนี้นะครับเกราะเนี่ยมันจะ reload เองนะครับท่านผู้ชมนะเขาจะเรียกว่า nano technology shield นะท่านผู้ชมนะเออนะครับเป็นอ่าเทคโนโลยีเกราะแบบนาโนนะท่านผู้ชมนะจะเสริมขึ้นมาเองเลยนะครับแต่เลือดเราต้องเติมเองนะท่านผู้ชมนะเออเราสามารถวาง skill ต่างๆได้สามารถหาของได้จากกล่องพวกนี้ด้วยเลยนะครับมีระบบเงินด้วยนะครับระบบเงินภายในเกมนะเวลาเรายิงได้นะครับได้จากตัวละครตัวละครเราสามารถที่จะเอาไปเปิดตู้นะครับซื้อของซื้อของได้นะท่านผู้ชมนะเหมือนกับเจ้าตัว Call of Duty Warzone Mobile ปิ๊บเลยนะท่านผู้ชมนะนี่สังเกตว่าจะเห็นตู้ด้วยนะครับเราก็สามารถที่จะซื้อของที่ตู้ได้เลยนะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าเล่นนะครับเป็นแนว เอฟ พี เอส Battle Royale มาใหม่ประประจำปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปมีให้เล่นทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับแต่ต้องย้ายไป store อเมริกาหรือว่าฟิลิปปินส์อินโดเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะถึงจะโหลดเกมนี้ได้นะแล้วก็มีลงแบบ APK ด้วยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนี้ครับ อันดับที่หนึ่ง Dawn Awakening หรือ UNDAWN เจ้าตัวเกม Dawn Awakening หรือว่า UNDAWN นะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่ใครหลายคนเฝ้ารอคอยและมองหานะท่านผู้ชมนะมันจะเป็นเกมแนวแบบว่าเอาชีวิตรอดนะครับหรือว่า Survival นะครับจากเจ้าตัวซอมบี้แล้วก็หุ่นยนต์นะครับในโลกที่ล่มสลายนะ มันจะมาในธีมที่แบบว่าแนวเล่นออนไลน์ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะหลายคนนะครับเคยเห็นแล้วก็เคยผ่านหูผ่านตามานะครับกับเกมนี้นะเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเขาพัฒนาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาแล้วนะครับหลังจากที่มาตรการจีนนะครับท่านผู้ชมนะเขากีดกันเกมนะท่านผู้ชมนะตอนนี้เขาก็ผ่อนปรนมาแล้วก็สามารถที่จะปล่อยเกมจีนดีๆออกมาได้นะครับเกมนี้นะครับ Garena เนี่ยจะเอาเข้าไทยนะครับอย่างแน่นอนนะครับคาดการณ์ว่า Garena ยังไงก็ต้องเอาเข้าไทยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมเห็นนะครับเเขามีการเปิดลงทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะอันนี้ผมก็ได้รับสิทธิ์ทดสอบนะครับเข้ามาทดทดสอบในเซิร์ฟจีนนะท่านผู้ชมนะเออเป็นอีกหนึ่งเกมที่ดีเลยนะครับรูปแบบการเล่นก็คือนะครับเราต้องเอาชีวิตรอดนะครับจากเจ้าตัวซอมบี้กับซอมกับเจ้าตัวหุ่นยนต์นั่นเองนะฮะแล้วก็สามารถที่จะ craft อาวุธ craft ของพวกนี้ได้ด้วยนะครับ ครับกระสุนปืนครับที่อยู่อาศัยครับเครื่องเครื่องนุ่มห่มแล้วก็เก็บของต่างๆนะครับแล้วก็จะมีระบบกราฟิกที่ดีมากๆนะครับท่านผู้ชมนะที่ผมเข้าลองมาทดสอบดูนะครับภาพค่อนข้างสวยนะครับแล้วก็ใช้งานได้เลยนะท่านผู้ชมนะผมไปทดสอบในเซิร์ฟจีนนะต้องใช้เจ้าตัวแอป คิว คิว ในการเข้าเล่นหรือว่าแอป WeChat เท่านั้นในการเข้าเล่นนะครับเจ้าตัวเกมนี้นะครับก็จะมีในส่วนของระบบออนไลน์นะเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะแล้วก็จะมีในส่วนระบบ quest นะระบบ quest นี่จะอยู่มุมบนซ้ายมือคอยบอกเรานะครับแล้ว quest ก็จะเป็นในส่วนของไกด์เราเฉยๆนะครับเรามันจะไม่ได้แบบว่า auto พาเราไปนะเราต้องพาตัวเองไปด้วยนะครับแล้วก็มีระบบขับรถด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะเราสามารถขับขี่รถไปใน map ที่กว้างใหญ่นี้ได้เลยนะครับไม่ว่าเราจะไปกับเพื่อนหรือว่าไป craft ของไปทำภารกิจต่างๆอะไรนะครับก็ไปกับเพื่อนได้เลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ระบบต่อมานะครับก็คือระบบอาหารนะฮะและระบบ การบาดเจ็บนะครับท่านผู้ชมนะเกมนี้นะครับจะมีในส่วนของระบบอาหารนะครับอาหารนี่ก็จะรวมกันเลยนะทั้งน้ำดื่มหรือว่าอาหารกระป๋องอะไรพวกนี้สามารถใช้ร่วมกันได้หมดเลยนะครับเราก็สามารถที่จะเก็บของตามรายทางได้นะพวกอาหารพวก ผลไม้อะไรพวกนี้นะครับสามารถเก็บได้เลยนะครับแล้วก็ระบบ craft ของนะท่านผู้ชมนะระบบ craft ของเนี่ยสามารถที่จะ craft ยาได้ด้วยนะแล้วก็ craft อาวุธแล้วก็ craft ในส่วนของกระสุนก็ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่น่าสนใจแล้วก็สนุกเลยนะครับน่าจับตามองมากสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับท่านผู้ชมนะอืมแล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะระบบเพิ่มเพื่อนเนี่ยแต่คาดการณ์ว่านะครับในอ่า ในเซิร์ฟไทยเนี่ยอาจจะรอนานหน่อยนะครับเพราะว่าน่าจะมีระบบภาษาไทยเข้ามานะครับต้องรออีกสักพักหนึ่งแหละผมคิดว่านะเพราะว่าจีนเนี่ยตอนนี้เขาเพิ่งที่จะเปิดในส่วนของ test ในเซิร์ฟจีนอยู่นะครับท่านผู้ชมนะผมก็มีโอกาสได้เข้ามาร่วมในส่วนของ beta นะครับท่านผู้ชมนะอ่ะและส่วนใครนะครับต้องการที่จะเข้าไปโหลดบ้างนะครับหรือว่าโหลดมาลองเล่นบ้างหรือว่าอยากจะลุ้นว่าได้รับสิทธิ์ test beta ไหมนะครับก็กดไปที่ลิงก์ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแต่แนะนำนะต้องมีในส่วนของแอป คิว คิว หรือว่าแอป WeChat จีนเท่านั้นถึงจะ login เข้าไปได้นะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าจับตามองนะครับสำหรับเจ้าตัวเกม UNDAWN หรือว่า Awakening Dawn Awakening นะท่านผู้ชมนะเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าสนุกเลยนะครับ ฝากกันไว้ด้วยเนาะ และลิงก์โหลดนะครับเกมนี้ครับจะอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะมีทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยครับ